คำเตือน ใครยังไม่ได้กินข้าวอย่าลืมหาข้าวทานหลังคลิปจบด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
นะก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับ ที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านเลยนะยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่กาแล็กซี่อันกว้างใหญ่นะครับ ในเกม Spore ของเรานั่นเองนะครับ ใน part ที่ สิบ แล้วนะฮะ แหมเล่นมาจน สิบ part แล้วนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าขอบคุณทุกท่านมากๆที่ยังติดตามเกมนี้อยู่นะฮะ ก็อย่างที่พูดไปข้างต้นนะครับ ใครยังไม่ได้ทานข้าวอย่าลืมหาข้าวทานหลังคลิปจบด้วยนะครับแต่ที่พูดเพราะว่าเป็นห่วงนะฮะกลัวสุขภาพจะเสียนะครับนะไม่ใช่ก็เป็นโรคกระเพาะนะก็เพราะว่ารักเธอนะก็เพราะว่ารักเธอถึงได้บอกนี่เอาละครับก็สำหรับในวันนี้นะครับมีเรื่องอยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังหนึ่งหนึ่งอย่างนะก็คือ อ่าเรื่องที่ นาซา นะครับคุณผู้ชมรู้จัก นาซา ไหมองค์การที่ศึกษาเกี่ยวกับพวกเรื่องอวกาศนะครับหรือว่าเกี่ยวพวกนอกโลกนะได้ไปมีการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่นะครับของมวลมนุษยชาติของเราเลยนะครับก็คือไปค้นพบระบบสุริยะนะครับระบบสุริยะคืออะไรก็คือระบบที่มันมีดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวโคจรรอบดวงอาทิตย์เหมือนของเรานะครับที่มีดาวพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์อย่างนี้ใช่ไหมฮะมันคืออันเดียวกันเลยนะครับแล้วคือ นาซา เนี่ยส่งยานจิ๋วนะครับหรือว่ายานอวกาศออกไปตั้งแต่ปี สองพันสอง นะฮะ สองพันสอง นี่ก็ สิบห้า ปีมาแล้วนะครับลอยไปเรื่อยๆนะฮะจนมันไปเจอนะครับระบบสุริยะอันหนึ่งนะที่ชื่อว่า TRAPPIST ขีดหนึ่งนะครับอ่าอันนี้อาจจะต้องจำไป อ่าไปตอบนะหรือเก็บไว้เป็นความรู้ก็ได้นะครับคือตอนนี้มันเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่มาก ซึ่งไอ้ที่ค้นพบเนี่ยมันไปเจอระบบสุริยะที่มันมีดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวฤกษ์เหมือนกับเราเด๊ะๆเลยนะครับแล้วความร้อนของดวงอาทิตย์เนี่ยก็ไม่ร้อนเกินไปนะจนทำให้สามารถน่าจะมีอ่าสิ่งมีชีวิตอยู่ได้นะครับแต่ confirm มาแล้วนะฮะว่ามันมีน้ำอยู่แล้วนะครับคือไปเจอแหล่งน้ำเลยนะฮะบนดาวฤกษ์ดวงนั้นนะครับเออไม่ใช่ดาวฤกษ์ดาวเคราะห์ นาซาก็แทบจะ confirm ได้เลยนะครับว่าไอ้ดาวพวกนั้นน่ะมันน่าจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่แน่ๆนะครับซึ่งเอาง่ายๆคือมันเจอเอเลี่ยนแล้วแหละก็คือเราอยู่มาตั้งนานเนี่ยเพิ่งจะไปเจอนะครับดาวที่แบบมันน่าจะมีจริงๆแล้วแหละนะครับเจ้าพวกเอเลี่ยนหรือว่าสายพันธุ์ต่างดาวนะครับมันก็เลยเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่มากๆแล้วมันยังมีถึงเจ็ดดวงนะฮะมันจะมีแค่ดวงเดียวเหมือนโลกนะครับมันอยู่กันเจ็ดดวงเลยซึ่งมันน่าจะแบบมีอ่าสิ่งมีชีวิตอยู่นะครับก็เลย อ่าเป็นเรื่องใหญ่เลยนะฮะซึ่งคุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งหวังไปมากนะครับเพราะว่ามันอยู่ห่างจากโลกเราประมาณสี่สิบแปดปีแสงนะฮะ หนึ่งปีแสงก็เท่ากับเท่ากับไม่รู้กี่ปีแล้ว <laughs> เท่ากับไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับเพราะว่าอาแสงเนี่ยเดินทางจากดวงอาทิตย์มาโลกนะฮะแสงที่เร็วๆนะเปิดปุ๊บติดปุ๊บเนี่ย เดินทางจากดวงอาทิตย์มาโลกก็แปดนาทีแล้วนะครับถ้าเราจะเดินทางไปถึงนู่นก็หนึ่งปีแสงก็ไม่รู้เท่าไหร่นะนี่นี่มันสี่สิบแปดปีแสงนะฮะแต่ว่า นาซา confirm มานะครับว่าภายในยี่สิบห้าปีนะฮะมันจะต้องส่งยานอีกลำนึงเนี่ยไปตรงนั้นอีกที่เดิมนะครับแล้วแบบยานลำนี้นะฮะจะเป็นยานที่ดีมากๆนะครับจะแบบเก็บข้อมูลทุกอย่างได้เลยนะฮะยี่สิบห้าปีนะครับเรามาคอยดูกันแล้วกันนะครับ นะก็เป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่มากๆแทรปปิสนะฮะใครที่เอาไปเรียนดาราศาสตร์กำลังเรียนดาราศาสตร์อยู่มต้นหรือมปลายนะครับก็จำจำนิดนึงนะฮะอ่ะนะครับก็สาธยายกันหมดแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเหมือนเดิมสปอนเซอร์จากทาง จี ทู เอ ดอท คอม นะครับใครอยากได้เกมราคาถูกนะฮะหรือว่าใครซื้อไม่เป็นก็ขอโทษด้วยนะครับลองศึกษากันใน YouTube หรือว่า Google นะครับนะก็อย่าลืมไปที่เว็บนี้นะฮะลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปนะครับไป สำหรับวันนี้ ขอค่าแรงนะฮะค่าเหนื่อยที่พูดนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ นี่ไป ไปที่กาแล็กซี่แยะอวกาศของเรากับเจ้าจิมมี่ ไปเลยจิมมี่ แม่ นะแล้วเผ่าพันธุ์ <laughs> ยานอวกาศเพชรกระไดญาติของเรานะครับ เอานะครับสำหรับในวันนี้นะฮะแน่นอนครับว่าเราอยู่ที่ระบบดวงดาวแล้วนะฮะอยู่ท่ามกลางดาวดวงหนึ่งที่เล็กมากๆนะครับท่ามกลางกาแล็กซี่อันกว้างใหญ่ เราสามารถไปได้ทั่วเลยนะฮะ ซึ่งเราจะต้องค่อยๆไปนะครับจริงๆแล้วคือผมกลัวคุณผู้ชมเบื่อมากนะเพราะว่ายุคนี้เนี่ยมันจะไม่ตื่นเต้นเหมือนยุคอื่นแล้วมันจะต้องค่อยๆเล่นนะครับแล้วมันค่อยเชื่องเชื่องช้าๆนะก็คือตอนนี้เราต้องกลับมาที่บ้านเราก่อนนะครับรับ quest ก่อนชึบ รับ quest เอาล่ะ mission ของนาย ทำสำเร็จแล้วตอนนี้เรารู้แล้วว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวบนกาแล็กซี่นะครับเพราะว่าเราสร้างยานอวกาศได้ละ โอเค ทีนี้ ทางอาณาจักรเนี่ยต้องการที่จะสร้างอ่าเมืองเขาเรียกว่าเมืองอะไรนะ เมืองที่รองไปอ่ะเมืองรองแล้วกันนะฮะ เขาเรียกว่าเมืองอะไร เมืองที่เอาไว้เก็บพวก เก็บสวยอะไรประมาณนั้นนะฮะก็คือสร้างเมืองรองนะครับโอเค จากนั้นนะฮะการที่จะสร้างเมืองรองเนี่ยมันง่ายมากเพียงแค่นายเนี่ยบินไปที่ดาวเทเล่จากนั้นเลือกอุปกรณ์ที่เราติดตั้งให้นายแล้วก็ยิงมันลงไปซะ โอเค รับทราบ นะครับการที่เราจะบินไปดาวดวงอื่นนั้นเนี่ยเราต้องใช้พลังงานนะฮะซึ่งถ้าพลังงานหมดเนี่ยเราจะเคว้งคว้างไปในอวกาศนั่นเองเราต้องกลับมาเติมที่ดาวของเรานะครับ โอเค อันนี้คือดาวเรานะฮะ ชิป แม่ เอ้ยเดี๋ยวนะ มีคุณผู้ชมบอกผมนะฮะให้ไปเปลี่ยนยานอวกาศซะ มาดูน่าเกลียดนะครับโอเค จริงๆมันก็ดูน่าเกลียดจริงๆแหละ ชิปมาก่อน ไปที่ตกแต่งยานนะฮะ ตรงนี้ อ่าเอาละผมจะทำการรีโนเวทยานนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ดียัง ผมว่าเริ่มดีแล้วนะ <laughs> ดีกว่าเดิมแล้วนะ นะฮะรู้สึกว่าอย่างนั้นนะครับอ่าขยายให้มันใหญ่ขึ้นอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะเพื่อความเหมาะสม ของ body มันนะฮะ ที่เหลือเป็นไฟของยานนะครับ เรียบร้อยฮะ ไม่มีอะไรที่ต้องทำแล้วนะครับ โอเคทีนี้เป็นการเปลี่ยนสี เอาเป็นสีอะไรดี ผมว่านะสีส้มเนี่ยแหละปี๊ดสุด นะครับ ส้มนี่มาแรง แซงทุกโค้ง โอเคนะประมาณนี้นะ แหม ดูอย่างกับปลาช่อน โอเคไป let's go เปลี่ยนแปลงให้แล้วนะครับ โอเคส่วนตรงนี้เราจะไม่ไปยุ่งกับมันนะฮะเจ้าพวกเมืองนี้พวกนี้นะครับ นี่ ดูเท่ขึ้นมาเยอะ เอาล่ะทีนี้ เราจะต้องอ่าออกไปที่อวกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อทำการไปทำ quest นั่นเอง quest ของเราก็คือเราจะไปสร้างเมืองอีกเมืองหนึ่งนะฮะ เราต้องไปตรงนี้โอเค เราสามารถคลิกที่แผนที่ได้นะครับว่าเราจะเลือกให้ล็อกแผนที่ไปหรือเปล่าผมจะเปิดหมดทุกอย่างเลยแล้วกันนะครับ ภารกิจของเราไปที่ดาวดวงข้างบนนี้ อ่าไปที่ระบบสุริยะอันนี้นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าระบบสุริยะนะครับไอ้ตรงกลางนี่คือดวงอาทิตย์นะส่วนรอบๆก็คือดาวเคราะห์นะฮะ อืม เอาละ ชึบ ทีนี้เราก็รู้ว่าเราจะไปตั้งอ่าเจ้าเมืองรองที่ไหนนะครับ เราต้องไปที่ดาวชื่อว่าเทเร่ก็คือดาวดวงนี้ ไป ชึบ โอเค แม่ ดาวนี่อย่างกับก้อนอะไรก็ไม่รู้ โอเคโคโลนีนะครับสามารถสร้าง ที่ดาวดวงไหนก็ได้นะฮะแต่ว่าอย่าลืมนะว่าต้องสร้างที่มันมีทรัพยากรอยู่ด้วย โอเค ตรงที่มีทรัพยากรอยู่ด้วยเหรอ ไอ้ปล่องควันนี่น่าจะใช่นะฮะพวกปล่องควันพวกนี้ แอม หาที่มันเรียบๆอ่ะตรงนี้แล้วกัน ชึบ เอ่อ มันไม่มีติดกันสองปล่องมั้งเหรอ อันนี้ไง ทิ้งแล้วนะ อืม เรียบร้อย ชึบ อ่าทีนี้ก็จะได้เป็น เมือง เป็นเมืองคนป่าของเรานะครับขึ้นมาอีกหนึ่งอันละ สุดยอดไปเลย Congratulations นะยินดีด้วยนะตอนนี้อาณาจักรของคุณมีเมืองเขาเรียกว่าเมืองลูกจ๊อกแล้วนะครับเราสามารถย้ายคนมาไว้ที่นี่ได้ แล้วก็อ่าสามารถอัปเกรดขนาดได้ด้วยโอเค ดูซิว่าสร้างอะไรได้บ้าง จิมมี่โคโลนี อ่า ชึบ สร้างยังไม่ได้นะฮะ Terra score ยังต่ำไปนะครับ ต้องไปเก็บพวก quest ก่อนนะฮะ ประชากรมีทั้งหมดสิบห้าคน แม่ดูเหมือนว่า ดาวดวงนี้นี่ข้างนอกจะอาศัยอยู่ไม่ได้นะครับ น่ะคุณผู้ชมดูไม่มีพืชอุ๊ย โอ้โหมีแรงดัน <laughs> เดี๋ยวนะเราจะส่ง หน่วยกล้าตายเราลงไปก่อนนะครับอ่าเจ้าสัตว์ที่พวกเราจับมานะฮะ ดูซิว่าอยู่ได้หรือเปล่า อยู่ได้ไหมเอ่ย เอา <laughs> ตัวระเบิดตาย <laughs> ตัวระเบิดตายเลย อึ๊บน่าอยู่ไม่ได้ นี่พืชลงไปนี่ระเบิดเลยนะแสดงว่าดาวดวงนี้นี่ร้อนมากๆนะครับอยู่ไม่ได้นี่ส่งต้นไม้ลงไป ตูมเกือบเป็นกูเกิลคัน นั่นมาอยู่ทำไมวะเนี่ย สงสัยเหมืองดีไหมครับ เอาละเราจะต้องกลับไปที่บ้านของเรานะครับเพื่อรับว่าเราเนี่ยเป็นผู้บุกเบิก โอ้ดาวนี่มีทั้งแนวตะแคงแนวนอนแนวตั้งไปหมด โอเคกลับบ้านชืบ สวัสดีครับ นะกลับบ้าน ชึบ โอ้เยี่ยมมากกัปตันตอนนี้อาณาจักรของเราสามารถที่จะ ควบคุมกาแล็กซี่แห่งนี้ได้แล้วนะ สักวันหนึ่งโอเค ตอนนี้เราก็แค่ ทำอะไรเนี่ยผจญภัยไปเรื่อยนะครับเพื่อที่จะดูว่าใครอยู่ข้างนอกบ้างรับทราบ มันให้เราไปหาเอเลี่ยน โอเค ไป ไปเรื่อยๆนะ ก็คือ quest ไม่มีจุดหมายนะครับเพียงแค่ให้เราผจญภัยไปเรื่อยๆนั่นเองแต่ว่า เราเนี่ยสามารถไปที่ดาวที่เราไปสร้างมาไว้เมื่อกี้ได้นะฮะ เพื่อที่จะ ไปรับ quest นะครับ นะมันจะมี quest เด้งขึ้นมา ภารกิจก็คือ อ่าเรามั่นใจว่าเราต้องการที่จะ ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ ไปที่ดาวนิแคนนะครับเพื่อเอาสิ่งมีชีวิตมาให้มัน โอ้ Y System มีมีแบบ มีบอกไหมว่า quest อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ นะมันให้เราไปจับสิ่งมีชีวิตจากดาวดวงนี้มา ไปสิ ดาวนี้ใช่ไหม ดาวนี้แคนนะฮะ ชึบ สวัสดีครับ ใช้เป็นระบบเรดาร์ก่อน จะพวกสิ่งมีชีวิต มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เรามาอย่างสันติสแกนก่อน ชึบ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  จากนั้นก็ ดูด <laughs> ดูดแม่งหมดนี่แหละชึบอ่าฮะ ทีนี้ก็เอาต้นไม้ไปด้วยนะฮะหนึ่งอัน ชึบ โอเคมีเผ่าอื่นอีกไหม เฮ้ยเผ่าบ้าอะไรเนี่ยดูดแม่งเลย <laughs> หนูอวกาศ อ๋อนี่มันตัวราชัดๆพวกรา ไงนี่มันเผ่าพันธุ์จิมมี่อันเก่า ดาวนี้มีน้ำนะครับ ดาวไหนมีน้ำแสดงว่าสิ่งมีชีวิตอยู่ได้ที่นี่อยู่ได้ พวกแกเป็นอะไร อ๋อไอหมอนี่เดิน <laughs> เดินกลางน้ำเฉย <laughs> มาแน่ ชื่อน่ไป เอ๊ะเดี๋ยวนะ ภารกิจเราคือสแกนนะครับโอ้ ไอเราก็จับไปนะ เกือบละเกือบละ อ่ะสแกนต้นพืช นี่ไง เรียบร้อยยัง สแกนต้นพืชแล้วก็สแกนพวกนี้ใช่ไหม สแกนเจ้าพวกเผ่าพันธุ์ หรือว่า เจ้าพืชพวกนี้อ่า นี่ไง ต้องมาสแกนต้นนี้นะ ไม่เสียเวลาก็ดูดไปด้วยแล้วกันนะครับ ดูดกลับบ้านเอาแล้ว <laughs> โดดลงน้ำไปเลย โทษเอาใหม่อ่าโอเคดูดแรงไปนิดนึงนะฮะ ตกน้ำตายไปตรงนี้บอมแบม เอาละได้เวลากลับไปแล้ว กลับไปรับตังค์นะครับ เกมนี้มีระบบ quest ก็คือถ้าเราทำ quest สำเร็จก็คือรับตังค์นะฮะรับทรัพย์รับทรัพย์ เอาเงินนะครับมาพัฒนาเมืองของเรานะครับหรือว่าอัปเกรดสิ่งต่างๆนั่นเอง ชึบ อ่า โอเคมีภารกิจอื่นอีกไหม ภารกิจอื่นไม่มีแต่ตอนนี้รับตังค์เรียบร้อยจริงๆแล้วคือ มันสามารถนะฮะเรียกอ่าโจรสลัดอวกาศนะครับมาโจมตีดาวได้เลยฮะ แต่จริงๆแล้วคือเราจะต้องไปเรียกในดาวที่มันมีคนอยู่เท่านั้นนะครับจริงๆดาวเราก็ได้นะแต่ว่าไม่คุ้ม mission หมดละ กลับบ้านไปเติมพลังก่อน จากนั้นเราต้องไปสำรวจโลก Geography อ่ะ ชึบซ่อมก่อนนะฮะเติมพลังก่อน ตรงนี้จะเป็นหมวดในการอ่าซื้อขายนะครับ ก็คือเราสามารถซื้อไอโคโลนีได้นะฮะเพื่อไปตั้งในดาวดวงอื่นนะครับ แล้วก็ อ่าเราสามารถอัปเกรดได้ proton missile นะฮะเป็น missile แล้วก็เป็นการปรับสภาพผิวนะครับ มี Terra Creator อะไรก็ไม่รู้นะฮะเยอะแยะหมดเลยนะครับ ค่อนข้างตึบนะตรงนี้ ใครที่เซียนตรงนี้นะครับฝากคุณผู้ชมอธิบายด้วยนะผมก็ยังเล่นไม่คล่องนะครับ ไป ภารกิจหลักของเราก็คือเราต้องไปหาเอเลี่ยนนะฮะ โอเค ไปหาเอเลี่ยนนะจ๊ะ ต้องไปหาเป็นอาณาจักรเหรอ ดาวพวกนี้ยังไม่มีคนอยู่นะครับ มันจะขึ้นว่า unclaim นะฮะเคลมแปลว่ามีเจ้าของนะครับก็คือ ยังไม่มีคนอยู่นั่นเอง แต่ดาวนี้มีต้นไม้ว่ะ ลองลองไปดูซิว่าต้นไม้อะไร สวัสดีครับโอ้ ดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างโชว์ขึ้นมาในเรดาร์ดูซิ คืออย่าง นี่ล่ะ นี่คือท่อไอเสีย เอาล่ะตอนนี้นายค้นพบดาวแปลกๆแล้วนะครับอ่าสิ่งมากมายนะครับที่เกิดขึ้นที่นี่อาจจะเป็นทรัพยากรของเราให้อย่างดีนะ โอ้ ก็คือเหมือนเหมือนกับที่มันผ่านมาใช่ไหม หรือว่าอันนี้มันเป็นสีเหลืองแล้วมันเท่กว่า เราจะส่งสิ่งมีชีวิตตัวนี้ลงไปนะ อันนี้คือสัตว์อะไรเนี่ยสัตว์กินเนื้อ โอเค เราจะส่งสัตว์กินพืชไปอยู่ด้วยกัน แล้วก็ส่งพืชลงไปหนึ่งต้น อ้าว ดาวดวงนี้อาศัยอยู่ไม่ได้ เอาร้อนร้อนเฮ้ยตายดีกว่า ร้อนเกิน น่าสงสาร เราสามารถทำบั๊กได้นะในการปั๊มตังนะครับกลับมาที่ดาวอันนี้เราบ่อยๆนะ กลับมาแล้วก็รับตังนะครับ ทำ quest ทำ quest รับตัง จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ผมเลยบอกว่าคุณผู้ชมอาจจะเบื่อนะครับ เอาล่ะภารกิจของเรานะครับกลับไปที่ดาวดวง ดวงดาวนิคอนโอเคดาวนิคอนดาวดวงนี้ เพื่อที่จะ จัดการลิงติดเชื้อ สแกนกรรมก่อน ตัวไหนมีกรรม เกิดมามีกรรม ตัวดำหำใหญ่ว้าวตรงนี้นี่เอง มึงโดนอืม อยู่ไปกันโลกโลกอืมยิงยิงเผาทุกอย่างที่ขวางหน้า ภารกิจอยู่ทางนี้ ชึบ ตรงนี้เหรอ นี่ไงอุ้ยตัวใหญ่ด้วย อยู่ไปกันโลกโลกไง ไม่เป็นไรนะลูกนะ ใครอีกไอ้นี่อืมไอ้นี่ไอ้นี่ ไปไหน ทางนู้นนะอ่าบิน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  แหมชอบประโยคนี้ อยู่ไปก็รกโรคนะเพื่อน อืม burn baby burn โอเคจากนั้นเราก็ทำการ ทำการนะฮะกลับไปรับตังค์นั่นเองนะครับ ได้มา สองหมื่นห้าพัน นะฮะเยี่ยมไปเลย เราสามารถขายแก๊สที่เราได้มาจากอ่าเหมืองแร่เราได้ด้วยนะครับอันละสองร้อยกว่าบาท นะ ได้มาแปดร้อย ว้าวได้เหรียญตาด้วย เสร็จห้าภารกิจโอเค unlock อ่า small energy storage อ๋อเหมือนปลดปลดล็อกของนะฮะเอาแล้วให้เราไปอัปเกรดได้ ไหนดูซิ มีอะไรให้เราอัปเกรดบ้างเอ่ย ชึบ อ่า เอาละตอนนี้นายได้เก็บ spice spice เนี่ยจะเป็นตัวแทนในการ อ่าตัวแทนในการเป็นคล้ายๆกับสกุลเงินนะฮะ เหมือนเป็นเงินก้อนเหมือนเป็นทองคำนะประมาณนั้น แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการ อ่าซื้อ เป็นที่เอาไว้วางนะฮะวางอ่าเหมืองของเราอีกที่หนึ่งนะครับ เราก็จะซื้อเป็นแบตสำรองไว้นะฮะเผื่อที่จะไปท่องอวกาศแล้วแบบแบตหมด เดี๋ยวเดินทางไปหาเอเลี่ยนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวนะไปรับภารกิจก่อน <laughs> ปั๊มตังต่อ ชืบ เราจะไปตั้งกาแล็กซี่ไกลๆแล้วกันนะเพื่อความสะใจในชีวิตและทรัพย์สิน ไปนี้ต่อ คือมันดูเหมือนใกล้กันนะแต่จริงๆมันไกลกันมากนะครับมันขึ้นขึ้นลงลงนะมีบนมีล่าง นะครับ ค่อยๆซูมลงไปดูซิ เราสังเกตได้ถึงอุกกาบาตได้ด้วยนะครับ comet นะ comet แปลว่าอุกกาบาตนะ หรือว่าดาวหางก็ได้นะครับนี่กำลังล่องลอยปลิวไปเรื่อยๆนะครับ comet ชอบแบบเวลาดาวตกนะ อ่ะไปนี่ต่อ ดูซิใครอยู่หรือเปล่า ก็ยังไม่มีคนอยู่อยู่ดี มีให้เราปรับไปทั่วเลยนะคุณผู้ชมดูครับ ไปตรงนู้นกว่าจะไปถึงจุดศูนย์กลางได้ เล่นจนเยี่ยวเหนียวอ่ะ อึ๊บ สวัสดีจ้า ไประบบสุริยะนี่ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่นี่คุณผู้ชม ชืบดวงนี้ดวงนี้ดวงนี้ อ่า กดแลกเปลี่ยนเหรอ ใช่ไหมเราจะกดแลกเปลี่ยนยังไงคุณผู้ชม มันมีคล้ายกดเทรดได้นะฮะ สแกนกรรมเหรอ อ๋อสแกนได้ สแกนปั๊บแล้วได้อะไรเอ่ย เหมือนเป็น quest อ๋อสแกนแล้วได้พวกแบบคล้ายๆกับแต้มอันนี้นะแต้มข้างล่างนะครับแต้มการประจนภัย ชิบหายแล้วมันยิงกันนะฮะ เอามาปั๊บยิงกันเฉยเลย กูผิดบ่ดิ ชิบหายแล้ว เฮ้ยนี่มีทรัพยากรมาอยู่ด้วยนะครับ เราสามารถปล้นมันได้นะฮะ โดยที่ไอ้กล่องข้างล่างเนี่ยคือ ของที่เราสามารถโดได้ <laughs> โดโดดีโดโอ้โหกำลัง ยิงกันนัวเลยนะ เออมึงยิงกันไป ยิงเลยเอาที่สบายใจเลยเพื่อน โอ้โห กำลังออกล่ากันอยู่เลย หรือว่าเราต้อง กดอะไรหรือเปล่า เช่น ส่งอย่างนี้ลงไปอะไรประมาณนี้ ใช่ไหม ไม่น่าจะเกี่ยวนะ เอาของกูคืนมา เอาแล้วไปดูดประชาชนมันเฉยเลย <laughs> ไปดูดประชาชนมันเฉยเลยโทษโทษโทษ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เฮ้ยยิงเฉยเลยโอ้โห โทษนะโทษโทษ ไม่ได้ตั้งใจ นี่กำลังฟัดกันอยู่เลยนะมีแต่สงครามเต็มไปหมดเลย โอ้ เราไม่สามารถพูดคุยกับมันได้เหรอ เฮ้ยดูดดูดดูด ของดีของดีต้องดูด โอเค เหมือนมันกำลังล่ากันอยู่นะครับ แบ่งเป็นสองฝ่ายนะไอ้แดงกับไอ้น้ำเงิน มีอะไรให้ผมขโมยไหมครับอ๋อมีครับ โอเคกูไปละ <laughs> เกียนนะ ดูดแล้วเราก็ไป มีเหมืองที่แบบว่างอยู่ไหมอ่าเหมืองอย่างนี้นะฮะ Star System Already อ๋อ คือถ้ามีคนอยู่แล้ว เราก็จะไปตั้งถิ่นฐานไม่ได้เลยเหรอ โอ้ชิตเราสามารถไปยึดเมืองมันได้ไหม กำลังยิงกันสนุกเนี่ย ดูดิ แม่งอย่างเยอะเลยคุณผู้ชม อย่างนี้ก่อนล่ะ อ๋อหรือว่าช็อตอย่างนี้อะลองช็อตไปเรื่อยๆดิ เกี่ยวไหม ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับแต่ที่รู้ดูดก่อน <laughs> ดูดก่อน thank you หลายๆ ดูแผนที่สิ อันนี้คืออะไรเนี่ย เผาบ้าเลยข้ามทิ้ง <laughs> มันว่าดูดกูไปทำไม โอเค มันให้เราทำอะไรต่อวะเนี่ยนึกว่าสำรวจไปเรื่อยๆเอ่ย แต่ว่าดวงนี้นี่ดูดคุ้มเลยนะครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคเราจะตั้งถิ่นฐานไว้ตรงไหนดีนะ ไปต่อดีกว่าแบบนี้ ชืบ ตรงนี้มีกาแล็กซี่ เฮ้ยตรงนี้น่าตั้งอ่ะ ตรงนี้มีดาวดวงหนึ่งที่สัตว์อยู่ได้นะครับ ที่นี่อยู่ได้ก็คือตรงนี้ อ่ะ ดาวอะไรก็ไม่รู้ กลมๆดาวกลมๆมีทรัพยากรสีเหลืองเราจะมาตั้งถิ่นฐานตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่าตรงนี้เลย ชึบ แบม โอเค งอกขึ้นมาเลย งอก อ่ะแล้วเมืองไง อ่าเยี่ยมยอด นี่ level up เบย เหรียญตานะเหรียญกล้าหาญ โอเคตอนนี้เราได้ฉายาเป็น commander แล้ว commander ท่านนายพล สามารถขอซ่อมกันมันได้ไหมเนี่ย ชึบ สวัสดีครับมีภารกิจให้ทำหรือเปล่า โอเคมีด้วยนะฮะ เยี่ยมเลย กดซ่อมแป๊บ กดชาร์จแบตด้วย ขึ้นมาก่อนนะฮะ ภารกิจของเราให้ไปไหนวะ ไปที่ดาวดวงนี้ด้วยนะฮะกลับไปที่ดาวดวงเดิมเหรอ อ๋อนี่ไง quest เด้งมาเลยนะครับ เยี่ยมเลย quest เด้งมากูดูดก่อน กูลงมาดูดก่อน <laughs> ดูดจบจบ thank you บอกว่าตรงนี้ ไอ้นี่เหรอ อ๋อนี่ไง เยี่ยมเลย quest สำเร็จ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตโดแป๊บ ไปหาโดของแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเสร็จแล้วก็กลับดาวได้เลย quest เรียบร้อยนะฮะ เนี่ยก็เพราะแบบนี้แหละครับผมเลยกลัวคุณผู้ชมจะเบื่อนะฮะ อ่ะ quest เรียบร้อย ได้มาหลายหมื่นเลย สุดยอด ขายอะไรได้บ้าง เราขายนี้ได้นะฮะ ยัดเค ขายได้อย่างแพง ห้าแสนโอ้โหมึงเอ้ย สุดยอดทางพร้าวแล้วแล้ว <laughs> สุดยอดทางพร้าวอันนี้คืออะไรเนี่ย Atmosphere Generator ทำให้ระดับชั้นบรรยากาศเพิ่มขึ้น คืออะไรวะ คือทำให้พวกดาวที่มันอาศัยอยู่ไม่ได้นี่ มันอยู่ได้ใช่ไหม ไฟ Alien Empire Quest Alien Empire ก็ยังไม่จบนะตอนนี้ แม่ ต้องไปหาต่ออีกเหรอ ได้เลย ชิปนี่ก็ยังไม่มีเจ้าของ เจ้าของเจ้าอยู่ตรงไหน ชวาบ คือตอนนี้นะครับงงกับ quest มากเลยนะครับไม่ทราบว่า quest มันให้ทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะคือมันไม่มีปุ่มออกมาให้เราไปพูดคุยอ่ะส่วนคุณผู้ชมนะครับท่านใดนะครับที่มีข้อมูลตรงนี้นะครับถ้ารู้ว่า quest มันต้องทำอะไรนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยคอมเมนต์ไปสักหน่อยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะฮะโอเคผมก็สำหรับในวันนี้นะครับอาจจะดูน่าเบื่อไปบ้างนะครับใครที่ยังชอบเกม Spore อยู่นะฮะฝากคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้นะครับกระทืบไลค์กันสักหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกินข้าวก่อนหลังดูคลิปด้วยนะครับก่อนนอนนะครับอย่าลืมกินข้าวให้ตรงเวลาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า ขอบคุณครับ